เวียงเวียงเวียงจันทร์สัตนา บนน้ำผากสองค้อนดอนเสียงสู่ดอนจันดอนสวรรค์แก้งฟ้าหวยนำมาสามเค บันน้องแหนตาลีฟูจู่ทั่วผู้แดนเล่าบนไส้ขาวหวยไทย หวยดอกไม้คำมวลตุลาคมเขตสาย ขัวหลวงไป หลาน ขัวหลวงเก่าเหี่ยวอันนี้น้องบนน้ำเขียวดีเพียตะปือนอกนั้นคือสารวันเตียตำแม่น้ำตำน้ำเหลือบสักน้อย ก่อนเห็นลอยบุญงาม ผู้เป็นเจ้าฟังแหลกลูกคุณล่อ รักษาขอเวียงจันทน์บนจอมท่านราชวงศ์สิขึ้นของที่รุ่นเป็นนักบุญจอบทำให้มึงเจ้าคิดหำเด้อลูก โอ้ยละน้อ คนฟัง ลาเป็นมา น้อนายเว้าประวัติเวียงจันทน์ผู้ใดก็เว้าเวียงจันทน์ละผู้ใดก็เว้าไผก็พากันเล่าโดนเลเดานั้นเจอใส่ได้เห็นแต่ผู้หมอลำเขาพากันไหล กันไหลแต่ลำหน่อยลำใหญ่ลำอีกลำโถเบิ่งเด้อ เด้อแม่เบิ่งเขาพากันโซจนติดแถวสูงแต่หาเบาไปทั่วจากหน้าใส่หลังเอานั่นละ นั่นละเอาให้ฟุ้งละคนฟังนี่ทั้งหลายจดเสือจดเพละนั่นละคำเบาเขาเดาบ่งป่าเด้อคุณหาบ้านเอาบ่ได้ไผนั่นนั่นฟังเหตุฉะนั้นจะฟังเบิ่งก่อนชาติผู้เขาเรียนมาหลายฝ่ายเวียงเถียงใดไล่เวียงจันพันเผาปากเอาบึงการมานั้นมันได้สิไหลลงไปหนาไปหนาพญาใดมาสั่งบางปังคุณดวงหลวงพระบางเหตุนั้นฟังว่าที่ใดเดียวเลยนั่นละไหลมาตั้งแต่เบืองแต่เบืองละว่าละสดเมืองเศร้าตั้งแต่หินเศร้าว่าตั้งแต่หนองเตา ตั้งแต่ย่างสามต้นต้นสามขวยแต่ควายสามหนอแต่ของสามถุงแมงมุมเต่าไข่ไก่เต่าหัวแต่งัวเต่าหางบนทางพระตองทองแม่น้ำโขงนั่นละยังเป็นทองบ้านบ่ทันมีแม่น้ำโน้นน้ำซีก็ยังได้ทางสร้างนางทำจึงทางแถวเอละวันแต่ยังจัดยังเป็นละดงเป็นป่าบ้านผาตัวไห้ นี่แต่ดินลังผีก็แรงหินลองแกงนั่นละผู้ละเขาบนก็เราไปคนละผู้เพียละมีแต่เสือเต็มป่าเด้อคุณพ่อว่ามีหน้าให้หัวคนสั่งดังดาวเลาะไปใต้แถวฟังลำโขกแกงละห้องแกงฟัง แจ้งฟ้าลงไปหน้าผามองเห็นแต่ของจำปางทำอ่างป่าดึกดึกขึ้นไปกับบ้านคำบ้านหลวงผู้กุฏิสังคมปากน้ำโสมแถวป่าไม่หัวบ้านโคกสัวแถวปากดินสัตว์บ้านหันผายินต่างมีแต่ฝั่งลำโขงแต่ก่อนเด้อมันนี่แต่ดงแถวนั้นป่าไผ่แถวบ้านหมอ บ้านหมอสีเชียงใหม่ก็ยังบ่ท่านเห็นบ้านน้องเด่นพันเผาก็ยังบ่ทันก่อบ้านน้ำมองก็บ่พอทาบ่ทาสำลานบ้านข้าวสารโคกค้อนดอนหวานดอนหวานเมืองพันบ้านกันไงบ้านเดือสีคันไซก็ยังเป็นป่าไม่ผู้ใดรู้กว่ากันไล่น้ำละไล่มาเป็นสันสัน สันสันละบาลธนาบักเครื่องบ้านพ้นสานางามลายตามลำน้ำมันงามเบื่อห่างจะพ้นสาธาบอดีเอาสากระดอกอ่อนเสียงให้สวนปลูกแต่หยาล้วนล้วนเขาส่งลงน้ำบ้านพ้นสานาดีที่คนเขายองเขายองก็มันนักนี่ละนองงามหน้าพามงามนี้ งามมีผู้ยิ่งสาวโกโก้โกโก้เอียงสันเหล่าว่าฮอดเท่าบ้านเลี้ยงหุกเลี้ยงหนี ฮอดเท่าบ้านเลี้ยงหุกเลี้ยงหนีบ้านปะโคเสางามไหลตามลำน้ำไปเห็นแล้วแล้วเลื่อมเมื่อบ้านเก่าบุญสวงบออยากเอาก็เห็นแล้วมากหลายเห็นแล้วมากหลายเอาซ้ำนี่สักคนเนาะลำใส่แค้นลูกสาวเอาอีละเจ้าของแค้น
ยังไปกำลำห้องตามของบ้านหัดคำนำมองสีลองลงมาที่บ้านเมืองนี้มีใบประวัติเดิมแต่ก่อนโอ้ยคุณพ่อก็ยังมีเจ้าผู้นั้นไปสร้างคนคนมีเบื้องต้นปางก่อนมันมีนางอุสาบาลบผู้ของเมืองบ้านขนาดน้ำไม่เมืองนี้มีสื่อหัวนั่นละหัวกุสูมันชีวิตสัญญาเต็มตื่นไปอันนั้นเธอบ้านสะเหี่ยวอยู่ไกลขอเกี่ยวเดียวเรียแปลว่าความสัมพันธ์โตกันเท่านั้นแต่ละเป็นบ้านเมืองคนจากบ่อนเดือคุณพ่อก็ยังเป็นนอนป่าไม้ดินน้ำให้ปรุงเป็นนั่นละเป็นที่ดอนบอนโซเบิดสู่บนทั้งหลายออดน้องคายว่าท่านเป็นเมืองป่าดูหนาตูคือว่าปังข้าวนั้นเป็นจากบ่ท่านตัวบ้านลอลิ้มแม่น้ำตามที่ไหลหินทางฝั่งกูฮะทางฝั่งสายบ่ท่านเกิดแหวใดหาดหันละหาดดอกคำหินโอมเป่าเป็นเส้นว่าก็มีละไปสร้างเห็นทางเป็นกองบ้านปากกองบ้านโตตอนไปไหลหินเป็นจากหาลาบ้านเรือสีกายเป็นจากหาลาบ้านเรือสีกายสีนั้นละสีมโนคอยแดงมาฟังโค้งทางนั้นมีสัมพันธ์บ้านหอมสีหอมจนทาบ้านบางน้าวทาเลี้ยงบ่ทันใดก็เป็นคนนั้นละคนเดินหาหน้าเลี้ยงเตก่อนมันมีหาดใส่ของลิ้มคงบอนตรงกันขามจังว่าในยามนั้นเพื่อจะบ่ทันเกิดไปทางไทยนี่ก็ได้หวนนั่นละบ่มีบ้านหาดใจพานีสีเชียงใหม่ตรงกันท่านนั้นเดือบ้านเสียงพันดอนหันนี่บ่เอามาบ่ละมาสิเอาเป็นเรื่องเพียงกันสร้างไม่ สร้างไม่มาไล่ให้พี่น้องฟังเก่งสู่ตนคนละแต่โกคนละแต่เก่าเทเก่าหัวทีบ้านเมืองบ่ทันมีโรงดอนซ่อนป่ามีแต่กิ่งละแต่ขาไม่ให้ไผเห็นเฮลำโขงยังเป็นดอนเบิ่นดอนแกกมีตาดินทรายให้ไปลงที่วีป่าพระอินทราอยู่สัสวรรค์คุณห่วงมาเอาพืชสามารถไม่ลุกจากบนสวรรค์มีละแต่จวงจันหอมมาลงในผืนบ้านลงแผ่นดินอาศัยไปนอนจันพันใหญ่ พันอยากจะเกิดเป็นต้นไม้ลายเสือสับแนวแล้วก็มีผู้เฒ่าเสือบาพันลากาผาขาวพันที่ไทยทางมาผู้ถ้าเห็นแล้วดอนจะอนันต์เนตจะอยู่ที่พักไปเศร้าเห็นหุ่นอินเห็นมาดอนดินนี้เป็นที่อุดมสมศรีพ่อเป็นเมืองอยู่กันข้าวนะจะหาพันหากข้าวโทหนึ่งมาปันฟังลงดินฟังโขงนอเดียวฟังบางดินฟังว่าจะเกิดเป็นผลไม่ไปในตามเก่าเกิดเป็นตัวปะข้าวงามล้วนดอกไม้ข้าวทุกนั้นพอไรเกิดห่วยพันเสียงเสียงเดียวมีพันผลล้นลงเต็มพื้นอายุยืนเงาใดพันปีสุดสัวกับบ่ได้ผัวกูเจ้าก็เห็นแล้วจันไข่จันที่สวยว่าไปว่าเรื่องจะระพานข้าวข้าวหางนางทีขั้นเท้าเต๋เด้อขั้นทางถีบเข้าทำที่ข้าวตกนางต้องสูงที่หาบกระบอกไปหาพระเล็กสาฟ้าจะวางวางลาชบุงพวกนี้ยังจันลาสะบงเป็นเจ้ากับแม่ขีดเอามาถกผูกทางหัวเขียดให้ผัวนี่เป็นน้องทางลากับผัวบ่สร้างบ่หูแนวทำข้าวสีดำเป็นคนขาช้างเพียงจันห่างเป็นคนขี่บ้าถูกกระจันว่าบักบ่ข้างเป็นกระตายนอนพันรอยบังพันตนเวียงจันลานสร้างมีหลายคนมาสร้างเวียงจันเตก่อนพ้นผาขาวสร้างแล้วผ่านเผาสู่เวียงก็มาหอดฟางเบืองเจ้านอองค์กษัตริย์เชื่อสัตตาลาธาได้นะพ้นโยธาและมึงกลัวมาสาไปทางดุงดนเจ้าดุลละดอนบอนบา บอนว่าพญานาคผู้น้ำมาทางสวยทำจังใส่ซื้อให้สัตนะมาเถียงกับพอพี่นางโสสวยกันเข้านั้นสร้างเพียงฉันเสร็จแล้วเสร็จแล้วพญาเมืองขึ้นนางสวยละสุขสืบสร้างเมืองบ้านลูกเห็นได้ลูกน้อยชื่อว่าจันทา ให้ลูกน้อยสื่อบาจันทาหามอินส่วนมาลูกเป็นญาติเอาไปให้ อินส่วนท่านเป็นหลานของพระบาทพญาโถกินแก้วไปไว้แต่เหตุเมียพระองค์ก็สุขเสาน้ำลูกบุตรีสาธุเด้อสาธุเด้อขอให้อินท่าพาให้พูดลงทางถูกอินกะลิงเย็นแล้วพญาเมืองหอนหิงหอนหิงทรงให้ซ้อมแจมเจ้ามาสู่สู่กันจากหน้าเกิดความทองของแม่พญาเมืองช่างได้มีบุตรตาเกิดมาสองเท้าสองเท้ามีประกันใช้พร้อมทันสินกับดาบก็เกิดมาพร้อมพันเจ้าสองน้อยคู่กันผู้หนึ่งนั้นมีน้ำว่าองค์พลักษ์ผู้ที่สอง มีนามว่าพระราม ห้ามไว้ประชาชนเห็นแล้วก็ดีใจสมชื่น พญาเมืองก็ห้าวใจเจ้าชื่นบาน มีตำนานบอกไว้คักแน่ปานหยัง เด้อชายเด้อก็บ่ได้หาคำห้ามอย่างใดในเรื่อง ไผอยากเถียงก็เชิญได้ ไผอยากเถียงก็เชิญได้ ประวัติเวียงแต่ก่อนฉันนี่ให้รอดหลอดกะเบิดเกลี้ยงสู่ตอน สู่ตอนคันเบิดเกลี้ยงสู่ตอน ไงคือกันมื้อนี้แม่
ต่อแต่นั้นมาอีกหลายสมัยในโลกาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป เวียงจันทน์เลยมาฮ้าง เป็นดงพงป่ากะมีพนาดงแนวเสือสร้างดงดง ของเขตนั้นละแดนละของเขตนั้น ของเขตนั้นเป็นสารสิงเสือสิงกะมีมือละแล่นแล่นแล่นตามสายด้านตาม นั่นละตามสายทางสายห้วยจับปูละปลากินขวดเวียงจันทน์สวยวันนั้นคนสร้างบ่อน ต่อมาหลายปีได้ในระหว่างดอกจัน จังมีคนมาขวัญให้แต่งถางไม้ ในคราวนั้นอีตาจันรวยรวยพอเป็นสีรวยรวยไปถางไม้เฮ็ดสวน หลายปีมาเพิ่นก็เลยสร้างบ้านขึ้นบ่อนดอนจัน ชื่อบ้านหนองคันแท้แต่เดิมมันนั้น หนองคันแท้เสียน้ำประวัติเดิมแต่ก่อน เมืองหนองหานก็ยังเกิดตามสู่คนจะมายกพวก หนีละไปหาบ่อนชมข้ามฝั่งน้ำโขง ตรงละไปเฮ็ดอีตาจันก็อยู่สู่คือเว้าจันเอาละตนพอไปเศร้านอนจุดกูได้ นั่นละได้ไปสร้างบ้านอยู่เมืองเก่าโคกเก่าเลี้ยว ข้าวนั้นแม่นไผ ฟังเด้อแม่ฟังสิไขบอกให้จำแน่เด้อชาย คือ
ขออนุญาต